สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบันทาครับพี่น้องครับ อัปเดตรายงานสถานการณ์ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ยังบ่ทันได้เอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นคลิปแรก <laughs> เพราะว่าวันนี้เราเราไม่ได้ออกงานเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ออกงานวงบ่ได้ทำการแสดง วงเราจะแสดงกันพรุ่งนี้ครับ อยู่ที่ห้วยแถลงครับ จังหวัดโคราชครับพี่น้องครับ ก็เลยมาอัปเดตสถานการณ์ให้ เอฟ ซี ป๋าโกสุริโยบันทาครับ ได้ รับรู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นมั่งเนาะพี่น้องนะสำหรับอยู่ที่โดมครับ ตอนนี้ที่ครับ เปลี่ยนผู้ติดตั้งใหม่แล้วครับผม เป็นทีมงานใหม่มาติดตั้ง ตอนนี้กำลังขนย้ายครับ นั่งร้านที่ ครับ ขึ้นรถครับ ทีมงานก็เป็นทีมงานครับ ทีมงานไฟเฮานี่แหละครับ ซอยกันก่อนครับช่วงนี้ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่หน้าห้องซ้อม ครับอยู่กับอาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องครับ
มันลิขสิทธิ์ไปแล้ว
วันนี้มีการ
รับประทานไปแล้วต้องมักนั่นเลย
ครับ ซ้อมครับ
เสียใจ
ซ้อม น่าจะเป็นคอนคอนเสิร์ตไม่ได้บ่ได้เปลี่ยนสคริปต์อาจจะเป็นซ้อมลำเรื่องครับ ถามอาจารย์นักดนตรีล่ะมื้อนี้มีการซ้อม ลำเรื่องใหม่ ครับ เปลี่ยนสคริปต์ แม่เพิ่นเฮ็ดหยัง อาจารย์นักดนตรี อืมครับ โอ้ย่าง ย่างหมูย่างหมู <laughs> ย่างหมูกัน ฉลองหยังเนาะอาจารย์นักดนตรีบัดนี้เนาะ ฮะเพิ่นฉลองหยังกันบัดนี้
กินข้าวเย็นครับฉลองความช้ำ
โอ้ฉลองกินข้าวเย็น <laughs> แหมพี่น้อง
เขาไม่รักเราแล้ว
เออ เอาจัดไป เห็นว่ามื้อนี้สิมีการซ้อม ซ้อมใหม่ ซ้อมสคริปต์ใหม่บ่ครับหรือแนวใด
สคริปต์เดิมนะครับ
สคริปต์เดิมเพิ่มเติม เพราะว่าจะมีการไลฟ์สด
แต่มันเนียบก็เอาครับ
ให้มันเนียบกว่าเก่า
ครับ
อ๋อ สคริปต์ทั้งคอนเสิร์ตบ่หรือว่าเฉพาะหมอลำ
เทิงคอนเสิร์ตเทิงช่วงล่ำครับ
โอ้แน่เห็นบ่ครับ สคริปต์ใหม่ เพลงเพลงใหม่บ่หรือเพลงเก่าหรือเพลงใหม่เพิ่มเติม
ปลาปนกันครับเพลงใหม่ก็มี
อ๋อเพลงใหม่ก็มีเอาเพิ่มเติมเพราะว่าเราไลฟ์สดมาสองสามรอบแล้วเนาะ
เก่าก็มี ครับผม
เออก็อยากให้มีการแปลกใหม่เกิดขึ้นมา เอา จัดไปมื้ออื่นเดินทาง
ไปไปล่างให้จะครับ
เดินทางสำหรับอาจารย์นักดนตรีมื้ออื่นเพิ่นให้เดินทาง
เอา ล้างน้ำมา
สี่โมงเช้า สิบนาฬิกาแต่ว่าน้องนางหางเครื่องแดนเซอร์ไปก่อน ไปตั้งแต่ หนึ่งโมงหนึ่งโมงเช้าเจ็ดนาฬิกา <laughs> อาจารย์นักดนตรีสิมีการซ้อมก็เลย เปลี่ยนเวลาออก แต่ว่าออกมื้ออื่นสี่โมงครับ บ่ได้เล่นดนตรีเก่งอย่างเดียวพี่น้องครับ เฮ็ดครัวก็เก่งพร้อม
นี่ก็โตกับที่
อืม เฮ็ดเอ่อ ป๊าดบ่ธรรมดา เครื่องครัวแหม
รับสมัครแม่เฒ่าเด้อครับ
เครื่องเทศ <laughs> เครื่องเทศ
รับ รับสมัครแม่บ้าน
อะรับสมัครแม่บ้าน
ตาม
ป๊าด มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาแยงกันเด้อว่าซั่นรับสมัครแม่บ้านว่าซั่น
บ่ต้อง บ่ต้องห่วงหามาโลดที่สู้กิน
เอ้ย
อืม
แน่นอนหลาย
นี่ดี
อืม
หามาเลยที่สู้กิน
อืม
ต้องห่วง
เอา ผู้ใดเบิ่งคลิปป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับ
เออ
อยากสนับสนุนวัตถุดิบ
โอ้ย มากูศูนย์ละสิ
เออ
ครับ ก็สนับสนุนแจ้งความจำนงมาได้
อืมเนี่ยก็สมน้ำมาเลยครับเด้อ
เออเอา
มื้อนี้ย่าง
เออ อันนี้คือ
หมูสามชั้น
คือคืออันนี้อาจารย์อาจารย์นักดนตรีเพิ่นเพิ่นเสนอมาเด้อ
มีงบซื้อหูหมู มันบ่มีงบซื้อหูหมูเด้อเด้แต่หมูสามชั้น
โอ้นี่แหล้วมันแซ่บผมว่าหมูสามชั้นเนี่ยมันแซ่บกว่าหมูธรรมดา
อืม
ว่าแต่ได้คางเนาะ
<coughs> หูหมู
อืม
ได้
กินบ่แซ่บแล้ว
เออได้ว่าแต่ได้คาง <laughs>
หูหมูเป็นวัน
เด้
หูหมูกินบ่แซ่บแล้วมัน เอ้าก็กินบ่แซ่บเลย
เออเศร้าปนปากกี่โกนะเว้ย
มีอยู่บ่
นี่
ปลาขี้โกปลา
โอ้ ภาษากลางเขาเจ้าเอิ้น
ปลาแห้งพดป่นผงๆบ่จักหน่อยบ่
แม่นครับละเอียด
อืม
ปลาท่องปลาปลาท่องโกบ่แม่นนั้นเอิ้นปลาท่องปัง
อืม
ปานประพันธ์
อ๋อขี้โกโอเค
อ่านักเลง
ปลาขี้โกเขาเอิ้น มัน
อันธพาลอันธพาล
มันเป็นปลาแนวใดปลาขี้โกนี่มันเป็นปลาทะเลเดะเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะว่าผมนำเที่ยว
ตามทะเลครับ
นำเที่ยวแล้วเขาเคยร้านของฝากมันเคยเอาเอามาให้นะ เอามาให้ก็บ่ได้ก็บ่ได้กินจักเทื่อจนขึ้นรา
กับเถียง กับเถียงเถียงผู้เฒ่าอยู่บ่เฒ่า
เออ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาอีหื้อปลาอีหื้อใส่
อืม
เออ
ปลาอีหื้อนี่มันปลาหมึกกันเหรอ บ่ได้ซื้อซ้ำ
ซื้อปลาหมึกว่ากินเด้อซื้อไปหื้อมาดิมันมันปลาหมึกไปหื้อสิ <laughs> ปลาหมึกก็ไปฮื้อนะ
อันนั้นชื่อชื่อเอาบุญมันตัวนั้นปลาหมึก
เดี๋ยวบุญ
ปลาอีฮื้อ
อืม
ผู้เฒ่าสมัยก่อนเอิ้นปลาอีฮื้อ
มันเหม็นมันเหม็นหื้อวะมันเป็นไง
ปลาอีฮื้อ โอ้ยเหม็นฮื้อมันเหม็นจั่งใดวะ
ใส่น้ำตาล
<laughs> มันเหม็นฮื้อฮื้อ <laughs> โอ้ยเราก็เคยก็เคยได้ยินเหม็นฮื้อ ปลาอีฮื้อ
เหม็นเหม็นหึง
อืม เอาบ่ลางคนว่าหอมบ่ลางคนว่าเหม็นแม่นบ่
อืม
อืมเอาแล้วแต่ผู้มัก
แม่น
แต่ว่าแต่ว่าจี่ขึ้นปิ้งขึ้นแล้วโอ้อยากได้ข้าวเหนียวร้อนร้อนเด้เพิ่นว่าติ
เออว่าเท่านั้นล่ะ
เออ
เออคนนี้ก็นอนห้องเขาท่านออกมาอยู่
อืมอืม ปลาอีฮื้อพี่น้อง ปลาหมึก คันแม่นวงหนึ่ง มักเฮ็ดกับข้าวอีหลีก็แม่น
จานบูด
จานบูด <laughs>
บอสบูดบอสบูด
คันพี่น้องเอาไก่เอาหยังมาฝากต้องจานบูดจัดล่ะ หาไก่บ้านไก่หยังมาต้มกินสู่กันกิน ส่วนมากแล้ว ไว้ใส่ได้ส่วนโลดป๋าหาไก่ปะว่า
ต้มต้มน้ำให้ด้วย
แต่ตอนนี้
จากอันนี้ต้มต้มน้ำอุ่นมานิดนิดนึง โอเคไหม
อืม
ขอไปกึบกัน เป็นพี่เพี้ยเลยวะนอนขับรถ
เที่ยวตัวผู้หนึ่งขวาครับบ่ให้ขับเนาะ
นี่ครับกำลังย่างกันละ
เจอหมดคืนแบบ ตื่นมาเลยก็นอนเลย
เอาพี่น้อง รายงาน อัปเดตสถานการณ์ครับโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับในวันที่เตรียมตัวเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดโคราชเนาะพี่น้องเนาะครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
มันมีน้ำ